สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนเนาะ ไปทำภารกิจมาก็เลยแวะมาซื้อตลาดแบบว่าเป็นตลาดชุมชนเนาะ แวะมาเฮาก็เลยผ่านมา แวะมาก็เลยสิซื้อของกินที่ไปเฮ็ดของกินกินแลงเนาะ ก็จะบ่มีหยัง มีแต่ยอดหวายพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า อันนี้ก็จะเป็นยอดหวายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จักเขาเจ้าขายเท่าใดก็จะบ่ฮู้เนาะ <coughs> ยอดหวายพ่อแม่พี่น้อง ยอดหวาย ฮัลโหล สบายดีแม่เฒ่า สบายดี
สบายดี สบายดี
โอ้ อันนี้แม่นยอดหวายแม่เฒ่าหวา
เออ แม่น สบายดี
โอ้ อันยอดหวายนี่แม่เฒ่านี่มาขายมัดหนึ่งเท่าใดก็
นี่สามมัดกี่ 10,000
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง สามมัด 10,000 เนาะ โอเค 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 เฮาก็ค่อยบวกลบคูณหารไปนั่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าแม่เฒ่าเพิ่นขายนี่มัดเท่าใดบ่ฮู้เนาะ ขายแต่สามมัดนี่ 10,000 กีบพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ซื้อนำแม่เฒ่านี่ จะไปต้มกินแลงพ่อแม่พี่น้อง ต้มจ้ำแจ่วพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นแจ่วหยังก็เฮาคอยติดตามชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังสาวเจียมกำลังเลือกเอา ว่าสิเอามัดใดมันมีของกินหลายเนาะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องเคลลี่เด้เนาะ สบายดีเพิ่นแน่น้องเคลลี่ เออ มัดเท่าใดบ่ฮู้ ทางแม่เพิ่นเฒ่าเพิ่นว่าเนาะ สามมัดนี่ 10,000 เพิ่นว่า
30 เนาะ 30
แม่ ตอนนี้สาวเจียมเพิ่นกำลังเลือกเอา เอาจักมัด
เอา 30,000
เอา 30,000
สามสามเก้า
ต้องเก้ามัดเนาะ เก้ามัด 10,000 กีบ โอเค เพิ่นบ่าวลีเพิ่นกำลังเป็นเจ้านายฉันเนาะ เพิ่นบ่าวลีน่ะ กำลังซึมๆ อยู่ล่ะบ่าวลีน่ะ
แม่กินจักจอก
ก็ซื้อจักมัดได้หรอวะ บ่าวลีซื้ออุดหนุนซอยแม่ค้าแม่ขายได้หรอวะ
แล้ว
ซื้อแล้วไว้ขาย
ฮะ
อยู่อันน่ะ กระบะรถมันซื้อแล้วเนี่ย
ซื้อจักมัด บ่าวไทดำเอาไปอ่ะ จักมัด บ่าวดำเอาจักมัด
สี่มัด
เอาสี่มัด โอเค 10,000 กีบเนาะ
แม่น
โอ้ บ่าวดำเพิ่นก็ซื้อ
มีเงินหน่อยเด้ มี 5,000 เด้ 30 ไม่เท่า
สาวเจียมกำลังจ่ายเงินให้กับแม่เฒ่าที่ว่าขายยอดหวายเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นตลาดแบบว่านะ
ตลาดแคมทาง
ชุมชนเนาะ ตลาดชุมชนที่ว่าอยู่ใกล้แคมทาง เพราะว่าคนกายไปกายมาเนาะ เพราะว่ายามแลง 3-4 โมงแลง 4-5 โมงแลงเนาะ ลุกเมืองผาอุดมไป แล้วก็ลุกจากห้วยทรายมาก็จะมาแวะบ่อนนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มันก็จะมีแบบว่าตลาดของกินแบบธรรมชาติเนาะ บ่ว่าจะเป็นปี เป็นตอง เป็นยอดหวาย เป็นยอดกล้วย เป็นหยังนะ มันก็จะมีหลายหลายอย่างพร้อมกัน พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะมาตกแลงแล้ว เพราะว่ามันก็เครื่องที่ว่าของกินหลายๆ อย่างนะ ประชาชนพ่อค้าชาวขายที่เฮากายไปกายมานะ มันก็จะซื้อไปหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเฮามาตกท้ายหมู่ เขาก็เลยยังเหลือแต่ยอดหวายนี่เนาะ เฮาก็จะได้ซื้อแต่ยอดหวายนี่เนาะ ไปกินตอนแลงมื้อนี้ โอเค พ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็สิไล่ก็ลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะค่ำแล้ว เพราะว่าเฮาก็จะฟ้าวที่ว่าซื้อยอดหวายนี่ เฮาก็จะได้ปรุงแต่งอาหารกินแลงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมส่ำนี้เนาะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนคือขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ขอขอบใจสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่ บ่าวอ้วนก็กำลังสิกลับเดินทางกลับไปบ้าน เพราะว่าบ่าวอ้วนก็ไปทำภารกิจที่ว่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้อขึ้นเฮือนใหม่ของน้องชายบ่าวอ้วนเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้กลับมาบ้านแล้วก็จะได้มาแวะตลาดนี้ เพราะว่าซื้อของกิน จะกลับไปแต่งกินแลงสู่ครอบสู่ครัวกินเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้เนาะ